เดี๋ยวคนขยันเที่ยวจะพามาจองตั๋วชินคันเซ็นกันนะคะ จองง่ายมาก ทำตามกันได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องมองหาตู้สำหรับจองตั๋วชินคันเซ็นหน้าตาประมาณนี้ ที่ขาดไม่ได้คือตั๋ว JR East Pass หรือ JR Wide Pass
種類をお選びください。
ชื่อ English
Welcome. Please select a ticket type.
ก็ Reserve Seat เราจอง JR East Pass มาแล้วเนาะอันนี้เราก็มา Reserve Seat with Discount Tag Ticket แล้วก็ใส่ตั๋วลงไป แต่ที่ทีละใบนะ สูงสุดได้ 4 ใบ
มันก็จะขึ้น
แล้วเราก็ใส่เพิ่มใบที่สอง
ใส่ให้ครบ สมมติเราใส่ไปสองใบรอจนมันขึ้นว่าสองแล้วก็ครบแล้ว
Ticket แล้วก็ all ticket insert
จากนั้นก็
อันนี้เราจะจอง
พิมพ์ที่
เราจะเริ่มต้นทางเนาะ เราจะไปจากยามากาตะ เราจะกลับไปที่
เอโน
อุเอโนะ วันที่ วันจันทร์
28
26 27 28เราจะจองล่วงหน้าเนาะวันที่28มันจองล่วงหน้าได้4วันนะ อันนี้เวลาอาจจะระบุเวลา สมมุติว่าเราจะออกสัก สมมติดูรอบ8 โมงเป็นต้นไป
ลอง search 6โมงก่อนมา
6เหรอ
เออ
เคลียร์หน่อยนะ เจอสกินลองไหมสมมติลอง6โมง00เป็นขาออกเนาะ
อ่า
ผู้ใหญ่2คน อันนี้เราก็เลือกว่าเราจะใช้
ชินคันเซ็น
ชินคันเซ็น แล้วเราก็ search ก็จะขึ้นมา อันนี้6โมงครึ่งถึงนั้น9โมงเนาะ อันนี้น่าจะต่อรถ
ไม่เอาเอาแบบไม่ต่อ
อันนี้ก็ต่อ8โมง2นาทีถึงโอเอโนะตอน10โมง42ค่อยไปนอนบนรถใช่ไหม3ชั่วโมง
อ่า
โอเคเอาแต่เช้าเลย ถึงโอเอโนะตอน9โมง แล้วก็ select แล้วก็ถามรายละเอียดแล้วก็ confirm เราก็ เลือกถ้าเราจะจองที่นั่งมากดปุ่มเนี้ยแล้วก็จะมันก็จะมีเลือกแบบเลือกจากแผนที่
รถ
รถหรือว่าอันนี้ random เราก็จะเลือกเองเนาะเราอยากจะได้นั่งด้วยกันเราก็มาเลือกที่เขียวๆแบบนี้ก็คือเลือกได้
หรือว่าให้มันเลือกให้
แล้วก็มาดูมันก็จะมี ลองดูขบวนลองดูขบวนอื่นลองดูตู้อื่นดู13 3ก็มีอยู่เอาสัก ตู้สักกลางๆไหม15ไหม
อ่าลอง
15ก็ยังว่างอยู่
อืม
ก็เอาเป็น ฝั่ง9ไหม9
ได้
9 2ที่นั่งเนาะ
เย่
แล้วเรา confirm ก็จะสรุปรายละเอียดมาให้เนาะวันที่เดินทางขบวนรถแล้วก็ผู้ใหญ่2คนแล้วเราก็จองที่ขบวนเวลาเรา confirm แล้วมันก็จะทำตั๋วมาให้พร้อมกับคืนตั๋ว JR
Now checking.
Pass ที่เรามี
Please wait.
เราอยากจะจอง ถ้าเรา plan ทริปแล้วอ่ะเราอยากจะ จองให้
Please take your ticket.
ครบทั้งทริปเลยก็ได้นะอะไรประมาณนี้
Thank you very much.
แต่ถ้าไม่จองก็ขึ้นได้ก็ขึ้นเป็น non reserve thank you.
โอเค แต่แนะนำให้มาจองก่อนล่วงหน้าไม่มากนะเผื่อเวลาเราฉุกละหุกแล้วมันถ้าเราจองไว้แล้วเราจะไม่สามารถจองซ้ำตั๋วในเวลาเดิมได้ นะคะ
สำหรับตั๋วรถไฟชินคันเซ็นที่ได้จะ มีข้อมูลระบุเฉพาะที่นั่งและขบวนเท่านั้นนะครับ ตั๋วหลักที่ใช้สำหรับเข้าออกสถานีรถไฟก็ยังเป็นตั๋ว JR East Pass หรือ JR Wide Pass เหมือนเดิม ฉะนั้นห้ามหายเด็ดขาดนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คนขยันเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ